ดูค่ะทุกคน นี่ค่ะ เฮ้ยก้านยาวๆสวยๆ โชคดีค่ะวันนี้ลมไม่มี มีแต่เสียงรถนะคะ แล้วก็เสียงนก เหมือนอย่างเคยนะคะ เก็บแต่ยอดสวยๆ นี่ค่ะผลงานวันนี้ เก็บรีบๆก็ยังได้เยอะ อ่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บผักกูดอีกแล้วค่ะ คิดว่าจะมาไม่ทัน ยอดอ่อนๆอีกแล้วนะคะ แต่ก็ทันอยู่ค่ะ โอ้ยลืมใส่ถุงมือ เห็นผักกูดอ่อนๆแล้ว รีบเก็บอย่างเร็วเลยนะคะ ลืมใส่ถุงมือ เดี๋ยวหมด ต้นนี้เดี๋ยวไปใส่ถุงมือก่อนค่ะ เหมือนอย่างเคยนะคะ เก็บแต่ยอดสวยๆ แล้วก็ไปเร็วๆค่ะวันนี้ อันนี้ก็ยังสู้เหลือยอดอ่อนให้ป้าอ้นได้เก็บนะคะ ต้นนี้สูงใหญ่แล้ว แต่ก็ยังเหลือ ยอดอ่อนเพิ่งโผล่ค่ะ 3 ยอดเลย 2 <laughs> ดูยังไงเป็น3นี่ค่ะ เฮ้ยก้านยาวๆสวยๆ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆ เอารอบนอกนะคะ เดี๋ยวให้รอบในมันปล่อยรอบในให้มันออกมา อีกก้านหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ยังเหลืออยู่ สวยไหมเอ่ย โชคดีค่ะ วันนี้ลมไม่มี มีแต่เสียงรถนะคะ แล้วก็เสียงนก ไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะเป็นการเก็บผักกูดรอบสุดท้ายของปี 23 หรือเปล่านะคะ เพราะป้าอ้นไม่มีเวลาค่ะ กลัวมารอบหน้ามันก็แก่แล้วค่ะ เก็บผักตามฤดูกาลช้าแค่วันเดียวก็ แทบจะไม่ได้กินนะคะ ต้นนี้สูงแล้วนะคะ ยอดยังอ่อนๆอยู่นะคะ บางคนเขากินค่ะ แต่ว่าป้าอ้นเรื่องมากนิดนึง ป้าอ้นกินเฉพาะยอดแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะป้าอ้นก็กินค่ะ แต่ตอนนี้มันแบบสวยเลือกได้ไงเนาะ ตอนนี้มันยังมีแบบนี้ให้เก็บเราก็เก็บ อันแบบนี้ก่อน เอ้า บางอันนี้ หักง่ายง่ายบางอัน หักยากยาก ดูค่ะมันจะก้านอวบๆสวยๆเลย มือสั่น ก่อนนี้อยู่ในหลืบป้าอ้นก็ยังไปหามันเจอนะคะ อีกกอค่ะ ป๊าดสวย กลุ่มตรงนี้ดอก <laughs> กลุ่มตรงนี้ดอก กลุ่มตรงนี้ใบใหญ่มากค่ะทุกคน มีแต่อวบๆเลยนะคะ เมื่อวานก่อนไปเก็บกับลุงที่บ้านนอก ไปเดินดูค่ะ ดอกเหมือน มันเป็นลูกๆของมันค่ะ หาต้นแม่มันไม่เจอคือว่าผอมมากเลยค่ะ ลุงบอกให้เก็บโอ้น้องเก็บไปไม่เอาอ่ะ ฉันเคยกินดอกใหญ่กว่านี้ ฉันเคยกินต้นใหญ่กว่านี้ โอ้ยเนาะป้าอ้น อุ้ย อ่อนเปราะมากค่ะ เอาอีก นี่ค่ะ ตอนแรกยังสองจิตสองใจนะคะว่า จะมาเก็บไหมหนอ เพราะว่าป้าอ้นคิดว่ามาไม่ทันนะคะ โอ้ อันนี้ดึงยากจัง ไปทางโน้น ความจริงอยากมาให้ทันรุ่นงองุ้มแบบนี้มากกว่านะคะ แต่ว่ามาไม่ทันค่ะ รอบนี้ป้าอ้นจะลวก แช่ช่องฟรีซค่ะ ไม่แบ่งใครด้วยนะ จะเก็บไว้กินคนเดียวตลอดทั้งปีเลยค่ะ เพราะว่ามันอร่อย เดี๋ยววันหลัง ถ้าว่างเดี๋ยวป้าอ้นจะทำ ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้ง เอ้ย ยำวุ้นเส้นใส่กุ้งกับผักกูด แต่วันนี้ไม่ว่างเลยค่ะ อุ้ยดูค่ะ นี่ค่ะ ยังได้อยู่ แต่ว่า มันเล็กอะ อีกก้านหนึ่ง ดูต้นนี้ค่ะทุกคน นี่แหวกให้ดูอีกแล้ว หักค่ะหัก ยังมีอีก ตรงนี้ก็ยังอ่อนๆก้านยาวค่ะ เอ้า ที่ใส่ถุงมือเพราะกลัวเห็บมันเข้า แล้วก็ดังถลกถุงมือขึ้น โอ้ยเนาะ แล้วใส่ถุงมือมันจะไปมีประโยชน์อะไรเนาะป้าอ้น อ้าว ถอดถุงมือออกแล้วกันหักง่ายกว่าค่ะ เพราะว่าถุงมือสีขาวป้าอ้นมันเหนียว หักต่อ ตอนนี้ป้าอ้น เดินเหยียบค่ะทุกคน โอ้ มันเยอะให้พอเหยียบอย่างนั้นเลยบ่ ยังพอได้ทันอันตะมุตะมิอยู่ค่ะทุกคน ยังมีอีก เอาอันนี้เหนียวค่ะ มันเหนียวอะ เจอก้านอวบอีกแล้วค่ะ นี่ก้านอวบอันนี้แบบ กรอบมากหักดังเปาะ นี่ค่ะป้าอ้นข้ามกลุ่มนี้ไปได้อย่างไรคะ โอ้ยหักดังเปาะๆเลยค่ะ ข้างในยังเหลืออีกนะคะ ดูค่ะทุกคน สวยงาม ยอดข้างในกำลังรอออก เดี๋ยวจะมองหายอดอวบๆสักกอสองกอแล้วก็กลับแล้วนะคะ กอนี้เป็นกอสุดท้ายแล้วนะคะ กำลังเก็บเพลินเลยค่ะเดี๋ยวป้าอ้นเดินเหยียบนะถึงรู้ว่า มีตรงนี้ ดูค่ะหักเลยโอ้ย ขาเนาะ เสียดายนะป้าอ้นเหยียบแทบเละเลยนะคะ เอากลับบ้าน ไหนๆก็อุตส่าห์เหยียบมันแล้ว อุตส่าห์ว่าเมื่อกี้เป็นอันสุดท้ายแล้วค่ะดูค่ะมาเจออีก เอา ค่ะป้าอ้นเจอตรงนู้นอีกค่ะ มีตำแยด้วยดีนะใส่ถุงมือ เอาแหวกตำแยออกก่อน ไปค่ะพอแล้วค่ะสำหรับวันนี้ ยังเหลืออ่อนๆอีกนะคะ แต่ป้าอ้นไม่มีเวลาเก็บแล้วค่ะเพราะว่า งานเรียกค่ะงานเรียก ดูค่ะ นี่ค่ะผลงานวันนี้เก็บรีบๆก็ยังได้เยอะ อ่อนๆดูค่ะโอ้ย สำหรับคนชอบกินก้านนะคะนี่ค่ะ อันแบบหอยมาไม่ค่อยทันเลยค่ะ